สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาครับ มื้อนี้โอ้ย <laughs> เบิ่งครับมื้อนี้กินสเต็กครับมื้อนี้พ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะ <laughs> อยากกินสเต็กพี่น้องเอ้ยนี่ได้สเต็กมาครับสเต็กหมูพี่น้อง มามาพี่น้องมา คลิปก่อนๆนั่นน่ะผู้ใดก็ว่าอันพ่อใหญ่ตั้มเป็นบ้าไปแล้วเพิ่นว่ายังบ่ทันเป็นบ้าพี่น้อง <laughs> ยังอยู่ดีคือเก่าโอ้มื้อนี้เบิ่งได้สเต็กพี่น้อง อืมเพิ่นใส่หยังแหน่ใส่พริกไทยบ่ใส่พริกไทยใส่พริกไทยแหน่จักหน่อยซอสซอสใส่บัก นี่เออซอสพริก มาพี่น้องมามาแซ่บๆกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกินสเต็กพี่น้อง ผู้ใดก็หาว่าพ่อใหญ่ตั้มบ้าไปแล้วตั้งแต่มีคลิปบ้าออกมากินใส่แล้วก็คลิป เป็น แม่ยิ่งไหมแม่ยิ่งเฒ่าอัน แม่ต้องเจาะแจ๊ะเลย <laughs> คนก็ว่าพ่อใหญ่ตั้มไปแล้วไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยยังอยู่พี่น้องมามาพี่น้องมานี่ได้สเต็ก สันคอติดมันเป็นตาแซ่บพี่น้อง มีสลัดน้ำมีมันต้มมันต้มพี่น้องมันต้ม เบิ่งสลัดเพิ่นก่อนว่าเป็นจังไดอืม อืม อืม เข้ากันพี่น้อง อืม ยังพันบาทพี่น้อง ยังอยู่ดีอยู่ มื้อนี้กินสเต็กพี่น้องนี่ อ้ำอ้ำอ้ำอืมอืม อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืมอืม อืม อืม บ่ถนัดปานใดกับมีดกับหยังนี่พี่น้อง <laughs> ถนัดมือนะพี่น้องเนาะ อืม เนื้อติดมันแซ่บๆพี่น้องอืมอืม อืม อืม เนื้อจุกๆพี่น้อง จุกอีนี่รอได้เนื้อติดมัน เด้งๆอืม อืม อืม ซิมมันมันกันพี่น้อง มันสิเป็นไง อืมอืม อืม อืม สลัดจุกๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม ได้การแล้วพี่น้อง สเต็กสันสันข้อข้อสันข้อหมู แซ่บ สลัดก็แซ่บพี่น้อง แล้วจะหาว่าคุณจะจำบ้าไปแล้วพี่น้อง ยังอยู่ดีคือเก่า ว่าพ่อใหญ่ตั้มสิขาเบิ่งว่าพ่อใหญ่ตั้มที่มีคอนเทนต์หยังอีกเนาะผมว่าบ่มีหรอกครับพี่น้อง วันนี้ เสนอเมนูสเต็กหมูพี่น้องสเต็กสันคอหมูแซ่บๆเลย <laughs> คือเก่า ใส่กรอก มีชีสข้างในน้ำครับพี่น้อง แซ่บดีพี่น้องมื้อนี้ สเต็กสันคอหมูมาแซ่บๆกับพ่อใหญ่ตั้มเด้อครับ นั่งอยู่ดีคือเก่าพี่น้องมาพอกันแล้ว ครับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะคนเก่าคนเดิมพี่น้อง อืมเนื้อเด้งพี่น้อง สัตว์เลยพี่น้องสัตว์ มันมันมัน มันมันเป็นเผือก อืม จุกจุกแข็งแข็งพี่น้องมันนี่ น่าจะแพ้ก็พี่ตั้มโจ๊ะจ๊ะเลยครับมันนี่ทางไกลทางไกล อืม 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 ติดมันติดมัน ติดมันเด้ง อืม อืม แดดการพี่น้องแดดกะสีหอนๆนิดจังหน่อยแต่ว่าหางมีลมนะครับ อากาศกำลังดีพี่น้อง มีแดด แต่ว่าก็หอนอยู่แต่บ่หอนบันไดพี่น้อง อืมสลัดเด้งๆจวดจวดพี่น้อง อืมอืม อืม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 จับจับจับ อืม คำเนี่ยเพื่อเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามคุณนิจำเจาะจ๊ะนะครับกลับมาแล้วพี่ตั้มยังบ่ทันบ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งการแต่งตัวดิมื้อนี้โอ้ ใส่สูทใส่หยังกับเขาคือกันเลยพี่น้องยังบ่ทันบ้ายังวะ <laughs> อืม อืม ใส่กรอกเด่นๆพี่น้องอืม แซ่บอีครับพี่น้อง อืมเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องเอ้ยอืม อืม
เฮ้ยมึงมากินได้ไงวะ
อืม
จะไม่ให้ผอนั่นน่ะ
โอ้
ไอ้ป้าไอ้ว่าซื้อผอมันใส่ได้ไงไปไปเลยนะไอ้ป้า